มาดูข่าวนี้ครับงามหน้ากันอีกแล้วสำหรับถนนหนทางของเมืองไทยที่ห่างไกลกับคำว่าดีนะครับมีนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวที่สมุทรปราการแล้วเดินตกท่อที่มันชำรุดจนได้รับบาดเจ็บครับ นี่คือสภาพของท่อหลังเกิดเหตุนะที่ชาวบ้านเขาต้องมาแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันเองทีมข่าว
ค่ะ
mono29 ลงพื้นที่ไปที่หน้าเมืองโบราณสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังริมถนนสุขุมวิทจังหวัดสมุทรปราการพบว่าฝาท่อที่ชำรุดเป็นรูเนี่ยยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับตอนที่ลงไปนะชาวบ้านเอาแผ่นไม้มาวางทับเอาไว้เอากรวยจราจรมาวางกันเอาไว้แก้ไขปัญหากันเองไปก่อนคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณ 5:30 นตอนเย็นขณะที่ตนกำลังนั่งรอเพื่อนอยู่ที่หน้าเมืองโบราณเห็นนักท่องเที่ยวประมาณ 5-6 คนลงมาจากรถตุ๊กตุ๊กเพื่อจะมาต่อรถที่ริมถนนสุขุมวิทระหว่างนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชายชาวจีนอายุประมาณ 50 ก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดินมาที่ศาลารอรถแล้วไปเหยียบฝาท่อที่ชำรุดทำให้ฝาท่อมันทะลุแล้วก็ร่วงลงไปตกลงไปทั้งขาเลยครับตนเองเนี่ยก็พยายามไปช่วยเหลือทางผู้บาดเจ็บตอนนั้นตกใจนะครับแล้วก็เจ็บที่ขาซ้ายมีบาดแผลถลอกน่าจะเจ็บไปถึงบริเวณต้นขาด้วยเพราะว่าตกลงไปในลักษณะของมิดขาเลยดูรูสิครับรูใหญ่มากนะครับแล้วก็ยังมีเศษเหล็กเส้นด้วยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ แทงออกมาแบบนี้ เบื้องต้นเขาคิดว่าท่อนี้ฝาท่อตรงนี้น่าจะชำรุดน่าจะผุอยู่แล้วครับ
ตรงเท้าตรงอะไรเยอะนะครับตรงเท้าตรงนี้มาเยอะ แต่ตรงนี้เขาใส่กางเกงผมว่าน่าจะเก็บตรงโคนขา
เจ็บทุกคน
เพราะว่าล่วงไปนี่มิดขาเลยครับ
คือมันเป็นพื้นที่โบอยู่แล้วใช่ไหมเป็นหลุมอยู่แล้วหรือว่าหลุมเล็ก
อันนี้ ไม่แน่ใจครับอาจจะยังไม่โบครับอาจจะเป็นรูไม่เยอะเขาอาจจะเหยียบ ที่มันผุๆมันจะล่วงไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วช่วงนี้ครับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเพิ่งเข้ามาเพิ่งเปิดประเทศกันเรากำลังโอ้โหอ้าแขนต้อนรับเลยกลายเป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลนี่แชร์กันกระหึ่ม
ค่ะ อืม
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงไปเอาฝาท่อเก่าแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาออกละของเก่าอ่ะเอาของใหม่มาใส่แทน
ไปซ่อม ค่ะ
แล้วไอ้พื้นบริเวณรอบๆเนี่ย ก็ซ่อมเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ทางเท้าที่มันไม่เรียบก็ถือโอกาสปรับใหม่เลยนี่ด้านขวานะนี่คือซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ตกเป็นข่าวนะครับ
อืม